โดย
แล้วเจ้ารับได้เท่าไรจะอายุ
ประมาณ25 26 27คันสูงสุดก็คือ51
51ก็คือสูงสุดแล้วเนาะ
แม่น
โอ้51 ปีนี่ก็คือว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอที่จะดูแลครอบครัวเฮาได้
โดย โดย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็มาพบมาพ้อก็สาวไลในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาบ้านโคกน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็เดินทางมาหาสาวโสดอีกผู้หนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทั้งสาวไลก็ยังบ่ได้มาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะก็เป็นครั้งแรกเนาะโดยก็ได้ยินข่าวว่าทางเพิ่นก็เปิดใจอยู่แม่พี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าจริงหรือบ่จริงเนาะแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่เข้าไปรับไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะตอนนี้ก็สไลด์ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
พี่น้องเอ้ย
โดยนี่ก็อันนี้ก็สไลด์ก็บ่เคยมาได้เฮือนหลังนี้ก็ครั้งแรกได้นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่คือสมอยอยู่แท้นี่เป็นยังไงโดยก็ได้ยินข่าวก็หลายช่องนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เห็นหลายช่องหลายอย่างมาถ่ายทำเพิ่นเนาะโดยโอ้อยู่เฮือนอยู่บ่เด้เนาะอยู่เฮือนอยู่บ่ล่ะเอ้ยอยู่เฮือนพอดีเนาะโดยสำบายดีเด้อโดยว่าคือมาผู้จบผู้งามแท้นี่ฮะเพราะจังว่าเห็นหลายช่องมาถ่ายทำเนาะโดย
สบายดีเด้อ
โดยสำบายดี
โดย
หาที่นั่งและข่อยบาดนี่ยืนคุยบ่เป็นนะบาดนี่ได้
แต่ยังมันมืดเลยเนาะอยู่ตารางเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดยก็อย่ามืดแน่อยู่ตะลุมตารางเนาะ
จะละ
โดยเนาะก็คือทางเอื้อยนี่ก็บ่เคยมาถ่ายทำน้องเพิ่นจ้าเทื่อเนาะ
โดย
ก็หลายคู่หลายคนเข้ามาถ่ายทำอยู่ติ
หลายอยู่แต่ว่า
โดยเนาะเจ้าชื่อหยังอีล่ะ
ข้อยชื่อเวิน
สาวเบิร์น
โดย
อายุได้จักปี
22
โอ้ 22 ปี
22 ปี โอ
สร้างครอบสร้างครัวแล้วบ่
้
ยัง
ยังสาวโสดบ่
ยังบ่
โดย
โอ้สาวโสดได้สาวไล
ว่ายังโสดเนาะ โอ้ที่ว่าคือเจ้าโสดแบบยังบ่เคยแต่งงานบ่เคยหยังบ่หรือว่าแนวใด
ยังบ่เคยแต่งงาน
ยังบ่เคยแต่งงาน
แม่น
ว่าแล้วก็โสดซิงๆโด
โดย
<laughs> โสดจริง
ย อันที่คงโสดมันแบบบ่ได้ตั้งใจบ่เอาบ่หรือว่าบ่มีคนเอาอีหล่ะ
บ่มีคนเอาบ่มีคนมาคุยบ่มีคนมาคุย
บ่มีคนมาคุย
เพราะว่าบ่ได้ค่อยคุยกับไผเดะ
ๆอยากได้อยู่บ่
บ่ได้คุยกับไผเลย
อืมคนแบบบ่มักปากมักหยัง
แม่น
แล้วอยากคุยนำอยู่บ่ตอนนี้
ก็อยากคุย
อยากคุย
อยากได้คนคุยอยู่บ่
คันมีก็อยากคุย โดย
อยากได้คนคุยอยู่บ่
โอ้
อยากได้เนาะ
โดย
เฮ็ดจังไดบัดนี้ เพิ่นสิโทรคุยได้
เอาเฟซเอา LINE เอาเบอร์มันนั่นแหละ
เอาเฟซเอาไลน์เอาเบอร์
แต่ว่า
โอ้เจ้ามีโทรศัพท์
เฟซเรานั้นมันเล่นบ่ได้เฟซตัวเขียวเล่นได้แต่ LINE
นี่น่าจะได้
แม่น
โอ้แจกเฟซนี่บ่ได้บ่
มันมีเฟซหนึ่งมันต้องได้เล่นเฟซขาวเราต้องได้ พิมพ์อย่างเดียวแต่ว่าอัดเสียงบ่ได้โทรบ่ได้ นี่ เล่นได้แต่เฟซตัวนี้ใช่ปะ
โอ้ถ้าลิ้นในเพชรนั่นก็เอาเพชรนั่นเพชรเก่าใส่บ่ได้ก็มี
อาจจะระงับเนาะ
แม่น
อันบ่นั่งนี่เฮือนจะบ่ล่ะ
แม่นเรือนข้อยเอง
อยู่กับไผ
อยู่กับแม่สองคน
อยู่กับแม่สองคน
มีแต่เฟซนี่แหละ
บ่มีเอื้อยมีน้องบ่ล่ะ
เอื้อยเราบ่มีเอื้อยเราไปไท้ยแต่ว่า
โอ อันนี้เฟซเก่าบ่แม่นยัง
เฟซตัวเราเล่นเดี๋ยวนี้แหละ
เฟซอันดินทุกมื้อนี้
แม่น วัยรุ่นสร้างฝัน
วัยรุ่นสร้างพันธุ์
วัยรุ่นสร้างฝัน โอ
เอ้าคืออันมา
้
มีรูปเด็กน้อยซะ
เอารูปเด็กน้อยขึ้นซื่อๆเราบ่ได้เอารูปเขาขึ้น
บ่แม่นลูกบ่
โอ้
บ่แบบรูปเขาลงเอาลงในอันนั้นเด้ในเฟซในหยังหั้นเด้
โอ้ โอ้แล้วเพิ่นก๊อบเอาซะได้เนาะ
ก็เดียวบ่ฮูบลูกเจ้าบ่แม่นบ่
บ่แม่น
พร้อมแจก Facebook คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโอ้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อยากได้ หมู่เพื่อนคุยเนาะ
หากแต่ว่ามีรูปเล็กน้อยก็รูปเล็กน้อยแบบ เอาขึ้นหน้าปกแทนเพิ่น
แม่นๆ เจ้าคือบ่เอาหน้าเจ้าใส่โลดอะ
บ่มักเปิดเผย
เอ้าคือว่าจั่งซั้นน่ะ
เป็นหยังคือบ่มักเปิดเผยล่ะ บ่เปิดเผยได้จังสิมีคนคุยซะ
แม่น
เนาะแม่นบ่
เดี๋ยวเขาก็รู้เองเดี๋ยวเขาก็
แต่เขาก็รู้เองว่าซั้น
อันนั้น เห็นว่าเขาแชตมาเขาถามว่า
ภาษาไทย
โอ้ภาษาไทยเนาะ
แม่นภาษาไทย
ที่ว่าอยากสร้างฝันนี่ความฝันเจ้าอยากเป็นแบบไรอะ
โดย
แบบชื่อเฟซอะนะแบบมันบ่จักความตั้ง
คุยอิหยังกับน้องก็ติดต่อมาทางเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม
เดี๋ยวคือแบบเจ้าเปิดใจนี่ คือสมมุติว่าเพิ่นโทรมาหรือว่าเพิ่นอยากมาดินมาหัวนี่พร้อมรับเพิ่นอยู่บ่
ก็รับ
รับเนาะ
โดย
แบบเจ้ามักคนแบบอายุส่ำใดแบบ
ส่ำใดก็คุยได้ลมได้
ส่ำใดก็คุยได้ลมได้
คะแนนขออั่นจริงจังหั้นนะ
โอ้ ขอแต่ว่าจริงใจหรือว่ามักฮักแท้เนาะหรือว่าแบบ
ฮักแพง
โดย
บ่ให้ตั๋วให้หลอกเนาะแม่นบ่
โดย
โดยเนาะ ก็คือเจ้านี่อยู่สองคนกับแม่
แม่น
ทางญาติพี่น้องเด้
เอื้อยเราก็ไปไทยแล้วบ่มาเลย
ไปไทยเลยก็บ่ได้มาเลย
แม่นแบบว่า
ติดต่อกันได้อยู่บ่ช่วงนี้
บ่ได้เพราะว่าไปแต่น้อยเรายังบ่รู้หยังซ้ำ
โอ
บ่ได้ก็ไปตั้งแต่ข้าวที่ว่ายังบ่ทันได้มีโทรศัพท์
้
แม่นแม่นแล้ว
จั่งใดก็ให้เจ้าผากเลยก็ได้ผากว่าเอื้อยเจ้าชื่อจั่งใด
เขาว่าสมมุติว่า เอื้อยเจ้าเห็นเนาะ
ชื่อลิงเอื้อยเรา
หึ
ชื่
ชื่อลิงลิง
ชื่อดิ่งมีรูปมีรอยเพิ่นอยู่บ่
บ่มีรูป
โอ
อเอื้อยดิง
้
ลิง
ดิงเอื้อยดิง
ประมาณจักปี
ก็น้องเพิ่นตอนนี้ก็ 20 ปลายเนาะเพราะว่า
อ้าวก็บ่รู้นะอันบ่จักซ้ำ
บ่ตอบ โอ้เอื้อยลิงเอื้อยลิงคือเอื้อย
โดย ดิ่ง
ลิง
ลิง
ดิ่งดิ่ง
โอ้ไปเฮิงแล้ว
ประมาณ20ปีหรือ30ปีประมาณนี้แหละ
โอ้ถ้าว่า
ก็ไปตั้งแต่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้เกิดนำบ่ได้กันเนาะ
อืมโดย
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ติดต่อทางเราได้เนาะ
โดย
มีหยังสิฝากบอกเอื้อยนำบ่สมมุติว่าเอื้อยเจ้ากดผ่านมาเห็นทางคลิปสาวไลนี่
อืม
ก็จะให้เขามาไว้แหละแต่ว่า หมู่ถามว่าเคยเห็นอยู่บ่บ่เคยว่ะ
โอ้บ่ได้ก็คำเห็นเอื้อยเห็นก็ อยากให้กลับมาหาเนาะเพราะว่าทั้ง ถึงเพิ่นสิบ่เห็นหน้าน้องสาวแต่น้องสาวนี่ฮู้ชื่อครับโตเฮาคือสมมุติว่าทางเอื้อยฮู้จักว่าตัวเองชื่อดิ่งเนาะ
ลิงลิงจังใดก็ให้เจ้าผากว่าชื่อแม่จังใดชื่อพ่อจังใดแล้วก็ญาติ
อืม
พ่อบ่มี
พี่น้องในครอบครัว บ่มีก็ได้บอกชื่อ
มีแต่แม่ แม่น่ะชื่อกุ้ม
ชื่อกุ้ม
แม่กุ้มโอ
ได้พ่อ้เด้
พ่อน่ะบ่มี
ที่ว่าน้องบ่ฮู้ชื่อพ่อนี่คือน้องยังบ่ทันได้เกิดเนาะ
แม่น
พ่อได้เสียตอนที่น้องยังอยู่ในท้องแม่
อืม
โดย
โอ้ก็เลยบ่ฮู้จักว่าพ่อแบบใดชื่อหน้าตาพ่อเป็นแบบใด
โดยแม่น แม่น
มันมีรูปมีรอยบ่ใช่ล่ะ
บ่มีเด้
บ่มี
บ่มี
โอ
ถ้าอยากผากเรื่องราวแบบอยากให้อันเอื้อยทางนั้นเห็นหั้นนะต้องบอกชื่อบอกเสียงพ่อแม่
้
แล้วก็ญาติพี่น้องใกล้เคียง
อืม อืมโดยโดย
คนใกล้เคียงนี่เด้พี่น้องเด้
ก็แค่นั้นก็ อันนั้นก็ชื่อพัด
พัด
หลังบ้าน
อืมพี่น้อง
แม่เฒ่าพัด
อืม
แท้ๆเนาะ
เขาเอิ้นแม่น
โอ้
แม่น
เอื้อยของแม่เรา
แม่ โอ
เอื้อยของแม่ชื่อว่าแม่ถาพัด
้โดย
แม่น
โดยโดย
ก็อยากให้เพิ่นมาเนาะ
โดย
เพราะว่ามีครอบมีครัวอิหยังแล้วก็ติดต่อมาพัวพันคือว่าแหละ
อืม
ก็ทางนี้ก็คิดฮอดคิดถึง
โดย
อื
อ่ะก็เรื่องนี้ก็
ม
สิถามอีกเรื่องหนึ่งเนาะก็เรื่องครอบครัว
โดย
โดย
นี่ก็ปะไว้ก่อนเนาะถามเรื่องเปิดใจหาคู่เนาะ อื
<laughs>
มโดยโดยอันนี้ก็สิถามเรื่องมาเปิดคู่ที่ว่าหลายคนว่าเจ้าเปิดใจนี่คือเปิดโดนนะบ่
ก็ เปิดแต่เขามาอัดคลิปหั้นล่ะ
อืม แต่ก่อนนี่ยังบ่ได้มีไผมาถ่ายทำบ่
ยัง
ยัง ก็เพิ่งหาก็มีบางใดนี่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
อื
แล้วมีผู้ติดต่อมาอยู่บ่
ม
ก็ติดต่อมาอยู่แบบก็คุยแบบแชตมาหั้นล่ะ
โอ
อืม้
อือๆ
แล้วคุยกับเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่าจังไดบัดนี้ได้โอ้ระดมเรื่องถึงความฮักความมักอยู่บ่
เพิ่นก็ถามว่ารับได้อยู่บ่เพิ่นว่าเฒ่าเดะเพิ่นว่า มักคนเฒ่าอยู่บ่เพิ่นเลยว่า
อืม
แล้วว่าคุยได้ลมได้ว่ะ
อืม แบบลมกับคนเฒ่าหรือว่าคนอายุหลายลมเป็นคนฮักหรือว่าลมเป็นแบบพ่อฮักหรืออ้ายฮัก
อ้ายรักก็ได้แล้วอันมันมีผู้หนึ่งเลาแชตมาถามว่า รับอ้ายได้อยู่บ่แล้วคันรับบ่ได้ก็บอกว่า
โอ
อัน
้
บอกอ้ายคันว่าบอกก็บ่เป็นหยังแล้วคันบ่บอกก็ บ่เป็นหยังแม่นเลาก็บอกว่าคันบ่เป็นแฟนเป็นอ้ายก็ได้เลาว่า
โอ
โอ้
ก็ขอ้แต่
ฮักแพงกัน
แม่น
ฮักแพงกันเนาะฮักแต่ว่าถามความรู้สึกของน้องเพิ่นเนาะแม่นบ่
โดย
คำน้องพร้อมที่จะฮักอายุส่ำนี้ส่ำนี้ก็ถือว่าเพิ่นก็โอเคพร้อมที่จะเป็นคนฮักเจ้า
โดย
ถ้าฮักเพิ่นบ่ได้ก็ถือว่าเป็นอ้ายฮัก เนาะ
โดย
แล้วเจ้าฮับได้เท่าไรจะอายุ
ประมาณ25 26 27คันสูงสุดก็คือ51
51ก็คือสูงสุดแล้วเนาะ
แม่น
โอ้51 ปีนี่ก็คือว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอที่จะดูแลครอบครัวเฮาได้
โดย โดย
อ๋อ โดยโอเคเนาะก็นี่ก็ลืมเอาขนมมาให้เพิ่น นี่ก็ได้ขนมซบน้อยนึงมาให้เพิ่นได้ละ
อืม
ขอบใจเด้อ
โดยเนาะ ว่าแรกก็ว่าต่อเลยเนาะ
โดย
<laughs> เมื่อกี้นี่ก็คือเว่าถึงความฮักเนาะ
โดย
ก็สิเว้าต่อไปเลยพี่น้องเลยเพราะว่า มีสายเข้ามาน้อยนึงก็เลยปิดไปคุยโทรศัพท์พี่น้องเลย ก็โอ้ดมกับน้องเพิ่นก็คือทั้งน้องเพิ่นว่าก็อายุที่เพิ่นรับสิมาดูแลหรือว่ามาอยู่ในชีวิตเพิ่นเนาะ ก็คืออยากไล่อยู่ประมาณ51 ปีเนาะ
โดย
ก็ทั้งน้องคิดว่า51 ปีนี่คิดว่าเพิ่นเป็นแบบไรล่ะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอหรือว่าแนวใด
แม่นเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเพิ่นแบบเพิ่นรู้จักหยังหั้นนะ
แบบน้องก็อยากให้มีผู้ดูแลที่แบบ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวหรือว่าพร้อมที่จะพาสร้างพาหาแม่นบ่
โดย
อีกอย่างทั้งน้องก็ตอนนี้ก็บ่มีเสาหลักในครอบครัวแล้วเนาะ
โดย
ก็อยู่ร่วมกันสองคนกับแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าไผฮักน้องแบบจริงใจเด้อเนาะก็ ทาง Facebook เพิ่นก็แจกแล้วเพิ่นไผฮักไผหยังก็ ติดต่อมาเนาะอยากให้ทางน้องเพิ่นโอ้ลมหรือว่าอยากคุยกับน้องเพิ่นแม่นบ่
โดย
เนาะ ก็คุยได้แบบ ถ้าจะมักฮักก็แบบต้อง คุยกันโดนๆแม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
แบบคุยโดนเป็นหยังคือคุยโดนถ้าบ่คิดแบบ คุยกับเพิ่นน่ะบ่ได้มักบ่หรือว่าใดคืออยากคุยโดนแท้
มักแต่ว่าแบบว่า ย้านแบบเพิ่นบ่จริงจังหั้นนะ
ก็ว่าแล้วก็สิคบกันเพื่อไว้
ก็เลยอยากลองแม่นแม่น
โดยคบเพื่อไว้แบบคบโดนแน่เพื่อเพิ่นเปลี่ยนใจหยังซั่นนะบ่
โดยแม่นๆประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้นเนาะ
โดย
บ่ได้ก็เป็นโสดนี่บ่ได้ตัวบ่
บ่ได้ตั๋วโสดแท้
โสดแท้ โอ้ยอย่าว่าตัวหนุ่มไทยเสียใจได้ <laughs> โดยเนาะบ่ได้ตัวแม่นบ่
แม่นบ่ได้ตั๋ว
ก็คือโสดแท้เนาะ
โดย
โดยโสดเพิ่นว่าโสดเฮาก็ว่าโสดนำเพิ่นแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะเธอทางเอื้อยนี่ก็บ่เคยมาเฮ็ดจังได๋จะเห็นแต่ในคลิปคนอื่นให้ทำเนาะ
โดย
โดย เนาะเป็นจังไดทางน้องนี่กินข้าวกินน้ำแน่
กินแล้วกินกับแกงเห็ดปวก
กินแล้วเนาะ กินแกงเห็ดปวก
โดย
โอ้ไผไปหาละ
เราแล้วไปหาเขามา
หากะมา
แม่น
โอ้ยฉันน่ะแม่นจะบ่เจอฉันเนาะ
โดย
โอ้ยังโชคดีแล้วที่ว่าเพิ่งเจอน้องมาแต่หาเห็ดปวกแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่ทันก็แม่น น้องเพิ่นยังอยู่ป่าพู้นแล้วนี่ <laughs> เนาะ
โดย
โดยเฮ้ยน้องเอ้ย ป้าสาวนั่งก็สิได้ขอตัวแล้วสะเด้อนางเด้อ
โดย
ก็มีแต่ให้น้องเพิ่นพักผ่อนหรือว่า นี่สิได้ไปหาเฮ็ดอีกอยู่บ่ซะ
ยังบ่ได้ไปบ่ได้ไปแล้วมันค่ำแล้ว
ยังบ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
โดยมื้ออื่นพู้นแหละ
เป็นมื้ออื่นโดย ถ้ามื้ออื่นนี่ก็ ถ้าไผมาแต่เช้าก็เจอแม่นบ่
แม่น
ถ้าไผมาสวยนี่ก็คือน้องนี่ไปหาเฮ็ดแล้ว
แม่น
โอ้โดยให้พี่น้องเนาะ
โดย
ก็เอาตามนี่แหละเนาะ โดยป้าสั่งนั่นก็เอื้อยสิได้เดินทางกลับก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
ก็มีโอกาสเอื้อยสิแวะเข้ามาดินอีกเนาะ
โดย
โดยสำบายดีเด้อ
สบายดี
โดยโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะก็คือได้ยินจากปากน้องแล้วเนาะเพิ่นก็ คือแบบเพิ่นก็แบบคุยโอ้ลมได้เนาะก็คุยกันได้เนาะถึงสิแบบ คุยแบบบ่มักบ่ฮักก็บ่ว่ากันเพื่อนพี่น้องเนาะหากแต่ก็ลองคุยกันเบิ่งเนาะ โดยเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ อยากมีครอบครัวหรือว่าอยากมีผู้ดูแลหรือว่า พาสร้างพาหาแหละเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้มาโอบอารมณ์เนาะอันที่เห็นนี่ก็คือทางเฮือนทางซ่านน้องเพิ่นเนาะ โดยน้องเพิ่นก็อยู่สองคนกับแม่เพื่อนพี่น้องเอ้ย โดยอีกอย่างก็เป็นแม่ยิ่งทั้งสองเนาะ การอยู่อีกอย่างมันก็ อยากลำบากลำบนแน่แหละเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะถ้าบ่มีเสาหลักในครอบครัวเนาะ โดยถ้าคนใดมักฮักน้องเนาะถ้าอยากมักฮักน้องที่ผู้ที่จะ พร้อมแบบสร้างครอบครัวหรือว่า มักฮักด้วยใจเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ ติดต่อทางน้องเพิ่นได้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ได้แจกเฟซแจกไลน์ไปแล้วเนาะ โดยเฮาก็ได้พูดได้คุยกับน้องเพิ่นแล้วเนาะ โดยป้าก็สิประมาณนี้เด้อเพื่อนพี่น้องเนาะก็ ไว้พบกันอีกคลิปหน้าผู้ใดเนาะโดยถ้าสาวไร่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะ โดยสาวไร่ก็ขอมกขอบใจเด้อที่รับชมคลิปของสาวไร่แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยป้าตอนนี้สาวไร่ก็สิได้ขอตัวปิดคลิปแล้วบัดนี้เพื่อนพี่น้องเนาะก็ไว้พ้อกันเด้อเนาะโดยสาวไร่ก็สิกล่าวคำว่าสำบายดี